สวัสดีครับ วันนี้นะครับคุณครูเอกชัยนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการไล่เสียงนะครับ ของขลุ่ยเพียงออนะครับ ขลุ่ยเพียงออจะเริ่มต้นด้วยเสียงโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับจากนั้นโดสูงนะครับ การเปิดนิ้วโดสูงนะครับ ก็จะแตกต่างกับขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับ เพราะว่าถ้าขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับ หรือว่าขลุ่ยปากเป็ดเนี่ยนะครับ โดสูงนะครับ ก็จะเปิดที่นิ้วชี้นะครับเปิดนิ้วชี้แบบนี้นะครับ นี่คือ แต่ถ้าเป็นขลุ่ยเพียงออเนี่ยนะครับ จะไม่ปิดนิ้ว จะไม่เปิดนิ้วชี้แบบนี้นะครับ ให้เปิดนิ้วโป้งนะครับ ให้เปิดนิ้วโป้งแทนนะครับ ก็คือเสียงโดสูงนะครับ นี่ก็คือหลักที่ถูกต้องก็คือต้องปิดนิ้วชี้แล้วก็เปิดนิ้วโป้งนะครับ เป็นโดสูงในการเป่าขลุ่ยเพียงออครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการไล่เสียงจากโดต่ำถึงโดสูงครับ โดต่ำหมายถึงว่าเราต้องควบคุมลมนะครับ ไม่ต้องเป่าให้แรงมากครับ ปิดรูให้มิดทุกรูครับ นี่คือเสียงโดต่ำครับ แต่ถ้าเราปิดนิ้วไม่มิดนะครับ เสียงก็จะเป็นโดสูงนะครับ ซึ่งเสียงยังใช้ไม่ได้ครับ อย่างเช่น อย่างนี้นะครับ แสดงว่าเรายังบังคับลมไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราจะต้องปิดรูให้มิดแล้วก็ควบคุมลมตัวเองให้ได้ก่อนครับ ต่อไปนะครับ เปิดนิ้วโป้งนะครับ ก็จะเป็นเสียงเรนะครับ เปิดนิ้วโป้งล่างนะครับ ก็จะเป็นเสียงเรครับ นี่คือเสียงเรนะครับ ต่อไปเสียงมีนะครับ เปิดนิ้วนางนะครับ ก็จะเป็นเสียงมีครับ ต่อไปนะครับ เสียงฟาบ้างนะครับ เปิดนิ้วกลางนะครับ ก็จะเป็นเสียงฟาครับ ต่อไปเปิดนิ้วชี้ล่างนะครับ ก็จะเป็นเสียงซอนครับ ต่อไปมือบนบ้างนะครับ มือบนเสียงแรกนะครับ เปิดนิ้วนางเสียงล่างนะครับ ก็จะเป็นเสียง ลาครับ ต่อไปนะครับ เปิดนิ้วกลางมือบนนะครับ ก็จะเป็นเสียงทีครับ ต่อไปเสียงโดสูงนะครับ ปิดนิ้วชี้ไว้ เปิดนิ้วโป้งครับ ต่อไปไล่เสียงลงนะครับ เป่าเสียงเดิมก็คือเสียงโดสูงอีกทีครับ เสียงทีนะครับ ปิดนิ้วโป้งครับ ต่อไปนะครับ เสียงลานะครับ ปิดนิ้วกลางครับ นิ้วกลางมือบนนะครับ ต่อไปนะครับเสียงซอนนะครับปิดนิ้วนางครับ นิ้วนางมือบนนะครับ ต่อไปมือล่างบ้างครับต่อไปนะครับเสียงฟานะครับปิดนิ้วชี้นะครับนิ้วชี้มือล่างนะครับ ต่อไปนะครับ ปิดนิ้วกลางนะครับปิดนิ้วกลางมือบนนะครับก็จะเป็นเสียงมีครับ ต่อไปนะครับปิดนิ้วนางมือล่างนะครับก็จะเป็นเสียง เรครับ ต่อไปนะครับปิดนิ้วก้อยมือล่างก็จะเป็นเสียงโดครับ ต่อไปนะครับก็จะเรียงเสียงนะครับเป่าเรียงเสียงไล่ขึ้นไล่ลงนะครับ นี่คือลักษณะของการไล่เสียงนะครับ เรามาลองเป่าเพลงลอยกระทงนะครับแบบช้าๆนะครับนักเรียนจะได้ดู การปิดนิ้วของเสียงตัวโน้ตด้วยนะครับ นะครับเอานะครับอีกรอบนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ลักษณะของ เสียงโดสูงด้วยนะครับ นะครับ เอาลอยกระทงช้าๆอีกรอบนะครับ โน้ตจะเป็นซอนซอนมีซอนลาโดนะครับ นะครับ หรือว่าเราลองเป่าเร็วๆดูนะครับ นะครับนักเรียนก็ลองไป ฝึกทบทวนดูนะครับฝึกซ้อมหลายๆรอบนะครับ ก็จะเป่าเก่งนะครับ คลิปนี้นะครับครูก็ขอไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ